คนมากินทุเรียนกันค่ะ อีกพูใหญ่ๆลูกสาวหยิบไปแล้วนะคะพูหนึ่ง แล้วก็อีกลูกหนึ่งจ้าเราไปซื้อมาที่ไหนนะพ่อ
ขับรถหลงเอาไปทั้งบางขุนเทียนนะก็เลยไปเห็นทุเรียนโลละ100 บาทโอ้ยอย่างทุเรียนมันคือถูกวะ
เนี่ยค่ะโลละ100แต่ว่าลูกหยิบไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกค่ะทุกคน
เลยซื้อมาให้เขาฝากให้หนึ่ง แล้วก็ซื้อมาอีกลูกหนึ่ง
อันนี้เขาปอกให้ลูกหนึ่งแต่ว่าลูกสาวหยิบไปแล้วชิ้นหนึ่ง
ทุเรียนอย่างว่าโลละ 100 บาท โอ้
อุ้ยลูกใหญ่อยู่เด้อทุกคนอย่าว่าไปเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่อยู่นะคะ
โลละ 100 บาทจริงๆตรงทะเลบางขุนเทียนนะหูเนื้อมัน
นะคะ เนื้อมันน่ากินมากเลยทุกคน
อันเนี้ย
อ่ะลอง กินดูดิ รสชาติเป็นยังไง
ภูนี่เลยนะ
เอาเลย ทำไมมันกรอบขนาดนั้นมันสุกไหมเนี่ย
เขาบอก หวาน 70% นะไม่ได้หวานมาก กรอบนอกนุ่มในอยู่ ไม่ใช่ทุเรียนลายเม็ดนะ กรอบนอกนุ่มใน
โอเคค่ะบ๊ายบายทุกคน
โลละ100 บาทน่าซื้อกินครับ แวะไปนะครับ